สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้ก็พาแม่กำไรนะคะมาหาสุพรรษานะคะ แล้วก็เด็กๆในซุ้มนะคะ วันนี้ก็มา Happy Birthday นะคะ สุพรรษานะคะ วันนี้ นี่ก็ปล่อยให้อยู่ด้วยกันนะคะนน สุพรรษาก็ออนใหญ่เลยนะคะ <laughs> ปล่อยให้อยู่ด้วยกันนะเราก็จะอ้อนกันใหญ่เลยเสียงนะคะดู ฟังเสียง โอ้โห นานๆมาทีนะคะ ก็คิดถึงกันนะคะ ดูนะเนาะ สนุกใหญ่เลยนะสุพรรษา โถโถเลย จะกินคอแม่กำไรแล้วนะคะตอนนี้ดู ส่วนยักษ์น้อยก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะ พี่ต้นอ้อก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ พี่ต้นอ้อ อ้อนกันใหญ่เลย ชนเอาชน ชนเข้ามุมเลย โอ้โห ดูมือสุพรรษา เอ้ย ดูนะหนูไปอ้อนกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆก็ อยู่ทางด้านหลังนะคะก็จะมียักษ์น้อยนะคะก็พี่ต้นอ้อ นี่ต้นอ้อเล่นดินทางด้านนี้นะคะนี่ คู่นี้ก็อ้อนกันนะคะวันนี้วันเกิดน้องสุพรรษานะคะ กัดหัวกันแล้ว ตอนนี้ก็ออกมานะคะอยู่ไกลนะคะปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ ว่าอยู่ใกล้ๆแม่กำไรก็ไม่ค่อยจะเล่นด้วยนะคะ ก็เลยออกมาอยู่ไกล นี่นะคะมาดู สองสาวอ้อนกันนะคะวันนี้ นี่นะคะดูเริ่มอ้อนกันใหญ่แล้วนะคะหนู แน่ ดูแม่กำไรหอมแก้มสุพรรษาแล้วหนู ให้พรให้พร <laughs> มีเคาะหัวด้วยดูนะคะเนี่ย สองสาว ตุตะเหมือนกันเลยนะในสองสาว วันนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์นะคะวันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์มาวันเกิด เซอร์ไพรส์น้องสุพรรษานะคะวันนี้ พามาอวยพรนะคะดูนะคะหนู ดูออนกันแล้ว ออกมาอยู่ไกลๆเขาก็จะเล่นจะหยอกล้อกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ต้นอ้อนะคะนี่โยกใหญ่เลย น้องสาวก็จะอยู่ในคอกนะคะแม่กำไรนี่ไม่ได้ล่ามนะคะนี่ไม่ได้ผูกนะคะก็คือปล่อยให้เขาไปยืนอยู่กับสุพรรษานะคะ เอ้ยดูนะคะหนู ออนกันแล้วโอบหลังกันแล้ว ถามข่าวถามคราวกันนะคะน้องนานๆก็ได้มาทีนะคะนี่ ดูใบหูนะคะหนู ดูใบหูแม่กำไร <laughs> รู้สึกดีใจนะคะจะดีใจนะคะน่าจะดีใจที่ได้มานะคะนี่
อยากไปด้วยเหรอ
เอ๊สุพรรษาก็ไม่น้อยหน้านะคะหนูโน่น โน่น โอ้โหคอเคลียร์กันใหญ่นะคะนี่ ตาน่ารักนะคะของน้องช้างนะคะ มีซบกันด้วยดูนะคะเนาะ หยอกกันเอาหยอกกันแล้วเอา
ครับ วันเกิดของน้องสุพรรษานะครับอายุครบ 8 ปีเต็มนะครับวันนี้นะครับ
เอานั่งออนแล้วตอนนี้เอา <laughs> จะนั่งออนแล้วนะคะหนูจะนั่งออนแม่กำไรแล้ว ดูนะคะหนูเขานั่งออนกันใหญ่เลย
นะครับ ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
นู่นนู่น โอ้สุพรรษานี่น่ารักนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ